กรมอนามัยเปิดตัว Healthy Canteen สร้างต้นแบบมาตรฐานอาหาร 3 ไซส์ S M L กรมอนามัยได้ดำเนินการ Healthy Canteen โรงอาหารปลอดภัยใส่ใจสุขภาพ เพื่อเป็นต้นแบบของโรงอาหารที่มีสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการมีสุขภาพที่ดี ภายใต้หลักเกณฑ์มาตรฐาน 8 ข้อดังนี้คือ 1. ต้องมีการตรวจประเมินโรงอาหาร และปรับปรุงโรงอาหารให้ผ่านเกณฑ์ด้านสุขาภิบาลอาหาร 2. มีเมนูชูสุขภาพอย่างน้อยร้านละ 1 เมนู 3. มีจำหน่ายผลไม้สดอย่างน้อย 1 ร้าน 4. ผู้บริโภคสามารถเลือกสั่งลดปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่มต่างๆได้ 25 และ 50% 5. มีการตักเสิร์ฟอาหารตามมาตรฐานอาหาร S M L อย่างน้อย 1 ร้าน 6. มีโต๊ะวางเครื่องปรุง มีป้ายบอกปริมาณโซเดียมและปริมาณน้ำตาล 7. ติดป้ายบอกพลังงานและสารอาหารต่ออาหาร 1 จาน บริเวณโรงอาหาร และ 8. มีการสร้างความรอบรู้ด้านสุขาภิบาลอาหารด้านโภชนาการให้ผู้ประกอบและผู้บริโภค อาคิระดวิน ผู้สื่อข่าว Chiang Mai News รายงาน